สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> เราชี้ยอดได้อะไรเนี่ย
สวัสดีครับก็เร็วพี่เฟส
เขาเรียกอะไรว่าสลัมเหรอใช่ป่ะ
เกม เกม
เป็นทราย
เกม
สายสลัมนะใช่ป่ะสายพระจันทร์
ทรายมหัศจรรย์ ทราย
อ่ะ
เกม
ให้แม่แกะให้แม่แกะ
มหัศจรรย์ แกะให้ทีก็ถือว่า
ว้าวเกมเกม
นี่ ข้างในมีรูปปลา
เกม
มี
นี่เราต้องเป่านี้
โอ้
นี่
ก่อนสิ
เป่าลมเนี่ยศีรษะ
เป่าลม
เกมเกมนี่
มีตัวอะไรอ่ะ ปลาหมึกเหรอใช่ป่ะน้องเฟสถือปลาหมึกป่ะ
สวยบ้า ปลาหมึกบอก
ในปลา
นี่ตัวอะไร
โลโลความโลครับความโล
เป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อนเร็ว
แม่เป่าให้แม่เป่าให้
เอาเลี้ยงหรอเพ
ใจ
นั่นแหละดันเข้าไปนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
เป่ายัง
เต็งหน่อยเต็งหน่อยก็ได้นี่สอบลมเสร็จแล้ว
เอายังเด็ก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว น้องชี้น้องเฟสแกะเลยแกะสายพระจันทร์เลยเร็ว
แกะถุงนึง แกะถุงหนึ่งก็พอมั้ง
เดี๋ยวพอป่ะให้ดูก่อนดูก่อนดูก่อน พอไหมถุงเดียวน่าจะพอนะ
ว้าว
น่าจะพอเอาถุงนั้นมาเล่นก่อน
นี่เรา กลัวไม่พอเราซื้อเพิ่มมาอีกถุงหนึ่ง
ชี้ทำไงทำเป็นเป้าอาเฟสทำให้น้องดูเร็ว ให้อาเฟสทำให้ดูอันนี้เก็บออกมา ทำแบบไหนชี้แล้วก็ปั๊มตรงไหนชี้ปั๊มตรงนี้
ปั๊มที่ปั๊มนี่ปั๊มเร็ว
ปั๊มวางไว้ตรงนี้ปั๊มนี้
นี่
บ้าน
รูปอะไรรูปอะไรรูปดาวเหรอ
รูปอะไรดาวยกขึ้นมาว้าว
ว้าว
เก่งจังเลยชี้
เอฟเอฟ
นี่เอาช้อนคนละคันเดี๋ยวเอาช้อนให้
เดี๋ยวเลย มีช้อนมาไม่มีคันเดียว
เดี๋ยวเอาให้
ไม่มีคันเดียวดูเฟซรูปอะไรครับเนี่ย รูปอะไรรูปปลา ชี้อะไรปลาหมึกเหรอ รูปอะไร
ถ้าไม่พอก็เปิดที่ถุง
เอาเฟซไปถุงเลยก็ได้ลูก เอาเฟซแกะถุงก็ได้นะสลัมอ่ะ สายพระจันทร์แล้วแกะเลยถุงนั้นแกะเลย แกะเพิ่มไป ให้เราชี้คนเดียวก็หมดแล้วถุงเดียวอ่ะ
ต้องดูข้างนอกนะ อ่ะช้อน
ถูกไหมน้องชี้
แล้ว
อ้าวน้องชี้ทำงั้นไหมอ่ะหล่นแล้วน่ะเอาเก็บไว้ข้างในเลย ไปข้างในไปข้างในไปข้างในน่ะ
เดี๋ยวย้ายที่ไป
เดี๋ยวก็ล้มแล้ว รูปอะไรรูปอะไรรูปอะไร
ได้
ฮะ
ยกขึ้นดิยกขึ้น
<laughs> ยกขึ้นดิยกขึ้นดิ โอ้อะไรตัวอะไรเนี่ย
บ้าดง
ไม่เป็นเลยไม่เป็นตัวอะไรเลยเนี่ย
นี่
นี่ สวยงามเลยนะปลาของแท้นะชี้ดูดิเนี่ย
ลูกบ้า
นี่น้องเฟสทำปลา เอาเฟซใช้มือเลยก็ได้มันไม่ติดหรอก ง่ายกว่าใช้มือง่ายกว่า อันนี้แฟมรูปอะไรอะรูปปลาเหรอรูปบ้าน อาชีทำเลยรูปอะไรอะ
ไปจุดจุด
<laughs> โอ้ อาชีไม่เป็นไรเลยอะ
ลงมา นก
ไม่เป็นไรเลย
ร้อนไหมชี้
ร้อน
อาชีใช้มือเลย อาชีเทใส่นี้ดิเอาไว้นี้เอาไว้นี้ นี่หนูไว้นี้นี่ไว้นี้แล้วก็ใส่อย่างนี้ ใช้มือดิลองใช้มือง่ายกว่าลองชี้ นั่นแหละ ลองเฟซแก้ถุงเลยก็ได้นี่รูปบ้าน
ปั๊มข้างในนะอย่าปั๊มข้างนอกนะ
นั่นแหละ ที่ปะปั๊มในสระนะรู้เปล่า
เดี๋ยว
โอเคไหม โอเคไหมโอเค
เรียก
อันนั้นกระต่ายนะบ้านนะกระต่ายนะกระต่ายชมพูมันมากระต่ายกระต่าย
น้องเบสขยับเข้าไป
นั่นแหละนั่นแหละ
ฟ้าแปะเข้าไปให้อ่ะขยับไปเลยตรงกลาง ขยับไปอีกขยับไปอีก เอาชี้มาเล่นข้างในเดี๋ยว
ชี้เลี้ยงอะไรดิลูก
นี่แปะตรงนี้แปะตรงนี้
ไปข้างในไปข้างใน
ข้างใน
นี่ชี้ไปรูปเลย
โอ้ย
โอ้รูปบ้านโอ้อะไรโอ้ ทับเขาหมดแล้ว
วางเองมาด้วยกันกว่า
นี่กระต่ายลองไปทำกระต่ายอยู่
แปะตรง เป็นอะไรก็ เสียดายของ อยากไปเล่นบ้านอีก
ดู ตั้งใจมากเลยอ่ะ โอ้โห นี่เฟซทำรูปกระต่าย
กระต่ายสวยจัง
กระต่ายสวยนะ ทำรูปอะไรทำรูปอะไร รูปอะไรรูปอะไรเอาขึ้นดิเอาขึ้นดิ เอาขึ้นเอาขึ้น
ยกขึ้นดิ
ยกขึ้นดิ
นี่ก็เล็กขึ้นแล้วเนี่ยชี้
ยก โอ้อะไรเนี่ยรูปอะไรเนี่ย
มันบีบบีบ
<laughs>
โน้ต
บ้านอะไรเป็นอย่างงี้อ่ะ เล่นกันเร็วเล่นกันเร็ว
แต่หมด
ไม่
นี่น้องเฟสนี่
ไม่ได้
รูปต้นไม้เหรอ ต้นไม้ต้นไม้
เป็นกองดีๆ
เชียร์เลี้ยงนอกไม่ได้เลี้ยงในลูก
เล่นข้างในชี้อ่ะ กองดีๆแล้วก็แปะตรงข้างบนเนี่ยที่พี่ฟ้าบอกอ่ะเนี่ย เป็นแถวเลยเออต้นไม้อะไรอย่างงี้ก็ว่ากัน
นี่ต้นไม้
ชี้แปะตรงไหน
นี่ต้นไม้กระต่าย
โอ้โห
หอย
คีรุเลยนะ วาย อะไร100 อ่ะเปิดดีน้องอาชีเปิดดีบ้านอ่ะเป็นยังไง
กลับหัวกลับหางมาแล้วตอนนี้บ้านเบิ้ล กระตังกระต่าย นี่นะที่ทำบ้านสวยเปล่าสวยเปล่า
โอ
โอ้
บีบ้
ย
บี
ทำมาวันนี้สวยอย่างเดียวนะ
บีบบีบ ก็บีบบีบ
ปิดทำอะไรประตูเหรอ
บีบ
ประตู
ชี้ไหนรูปอื่นดิเอารูป
รูปเพิ่มมั้งดิชี้ นี่เป็นปลา
ปลานี่เดี๋ยวแม่ทำปลาให้
ปลาโลมาปลาโลมาชี้ปลาโลมามั่งเร็ว นี่เดี๋ยวแม่ทำนี่นี่เดี๋ยวแม่ทำนี่ นี่
จะเป็นอะไร
จะเป็นปลาหรือเปล่าดูนะ
ดูถูก
เสริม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 
ชี้ดูปลานะ
ที่ดูปลา
อุ้ย
โอ้ยไม่ได้แบบหล่นนะ
<laughs> หล่นเลย <laughs> ปลากระเด้งได้ชี้เห็นนะ
นี่น้องเฟส
เฟซตั้งใจ
ดาวดาว
น้องเฟซไม่มีพื้นที่น้องเฟซก็ปัดตรงนี้ไป
ด้วย
เอารูปสีมัน
แยกกันบ้าน
มันหล่นลงมาเลย มันไม่เปื้อนมันไม่อันตรายอันนี้รู้ป่ะมันมีออย
นี่ครับ อันนี้น้องเฟสกับน้องอาชีก็ทำเป็นรูปครับ มีปูมีปลา มีหอย มีม้าน้ำม้าน้ำเป็นรูปแล้วเป็นมีบ้านด้วย
นะ บู
มีปลาหมึก มีปลาหมึก มีปลาโลมา บ้าน
อุ้ย
ต้นไม้ มีดาว นี่กระต่าย กระต่ายดูดีสุด ครับตอนนี้ ก็ ให้น้องอาชีกับน้องเฟสก็เล่นไปก่อนนะครับ ให้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เฟซสวัสดีครับมาเร็ว พี่สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับพี่บายด้วยเร็ว
บาย
บาย
อี ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วเร็วฝนตกแล้วฝนตกแล้ว